เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมหุ้นของบริษัทที่แบบแทบไม่มีใครรู้จักเลย จู่ๆถึงพุ่งพรวดขึ้นมาแบบมหาศาลได้ในวันเดียว วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังของหุ้นตัวหนึ่งที่ชื่อว่า CETX เพื่อหาคำตอบเรื่องนี้กัน ไปดูกันเลย นี่เลยครับ บวกไปถึงเกือบ 130%ย้ำนะครับว่าภายในวันเดียวเท่านั้นเอง ตัวเลขขนาดนี้เนี่ยไม่ว่าใครก็ต้องหันมามองกันทั้งนั้นแหละครับ และคำถามก็คืออะไรล่ะที่มันอยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ โอเค เพื่อที่จะไขปริศนานี้ให้ได้นะครับ เราต้องตอบคำถามหลักๆ 2 ข้อเลย ข้อแรกเลยก็คือ บริษัท CETX เนี่ยเขาเป็นใครกันแน่ แล้วก็ข้อ 2 อะไรคือตัวจุดระเบิดที่ทำให้ราคาหุ้นมันพุ่งกระฉูดได้ขนาดนี้ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกก่อนเลย ไปทำความรู้จักกับบริษัทที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กัน บริษัทที่ว่านี้ก็คือ Cemtrex ครับ Cemtrex หรือชื่อย่อในตลาดหุ้นก็คือ CETX เนี่ยนะครับ เป็นบริษัทเทคโนโลยีของอเมริกา ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2004 แล้วล่ะครับ ธุรกิจหลักของเขาเลยก็คือการทำตลาดเฉพาะกลุ่มมาก ๆ หรือที่เราเรียกกันว่า niche market นะครับ โดยจะเน้นไปที่โซลูชันสำหรับภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ด้านความปลอดภัยเป็นหลักเลย แล้วเงินของบริษัทมาจากไหนกันล่ะ ถ้าดูจากโครงสร้างรายได้นะครับ จะเห็นว่าหลักๆ เลยเนี่ยมาจาก 2 ทางเลย ประมาณครึ่งหนึ่ง 50%เนี่ยมาจากบริการด้านอุตสาหกรรม แล้วอีกเกือบครึ่ง 45%ก็มาจากธุรกิจด้านความปลอดภัย เรียกเลยว่า 2 ขาเนี้ยเป็นหัวใจหลักที่ขับเคลื่อนบริษัทมาตลอดเลยครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่ทุกคนน่าจะอยากรู้กันมากที่สุดแล้ว ว่าอะไรกันแน่ที่เป็นตัวจุดชนวนให้ราคาหุ้นมันระเบิดขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเรามาไล่ดูไทม์ไลน์กันนะครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย เริ่มจากเดือนกันยายน บริษัทเนี่ยเขาทำการรวมหุ้น หรือ reverse split เพื่อเลี่ยงไม่ให้โดนถอดออกจากตลาดหลักทรัพย์ และพอมาถึงปลายเดือนพฤศจิกายน ก็มีประกาศข่าวใหญ่ออกมา และผลที่ตามมาก็คือ บูม วันที่ 8 ธันวาคม ราคาหุ้นก็พุ่งทะยานอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ และนี่แหละครับ ตัวจุดชนวนที่ว่าก็คือ การประกาศเข้าซื้อกิจการที่ชื่อว่า Invocon ซึ่งบริษัทนี้เขาทำธุรกิจด้านวิศวกรรมการบินและอวกาศ รวมถึงการป้องกันประเทศด้วย พูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ เป็นบริษัทที่ได้สัญญางานจากภาครัฐ ซึ่งปกติแล้วงานพวกนี้margin จะสูงแล้วก็มีความมั่นคงมาก ข่าวนี้มาเลยเหมือนเป็นสัญญาณส่งไปถึงนักลงทุนทุกคนเลยครับว่า เฮ้ Cemtrex กำลังจะกระโดดเข้าไปในตลาดใหม่ ที่ทำกำไรได้แบบมหาศาลนะ พอเราเห็นข่าวดีที่น่าตื่นเต้นไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาดึงกลับมาสู่โลกของความเป็นจริงกันบ้างครับ เราต้องมาส่องดูพื้นฐานของบริษัทจริงๆจังๆกันหน่อย รวมถึงความเสี่ยงต่างๆ ที่มีอยู่ด้วย พอเรามาดูงบการเงินของบริษัทเนี่ย จะเห็นภาพที่มันมี 2 ด้านชัดเจนเลยครับ ด้านหนึ่งนะ รายได้รวมโตขึ้นทุกปีเลย ซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆ แต่อีกด้านหนึ่งบริษัทก็ยังขาดทุนสุทธิต่อเนื่องมาตลอด ถึงแม้ว่าตัวเลขขาดทุนจะค่อยๆ ลดลงก็เถอะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือหนี้สินรวมของบริษัทก็ยังอยู่ในระดับที่สูงพอสมควรเลยครับ ถ้าให้สรุปจุดแข็งจุดอ่อนกันแบบชัดๆนะครับ จุดแข็งเลยก็คือรายได้ที่โตต่อเนื่อง แถมกำไรขั้นต้นก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆด้วย แต่จุดอ่อนนี่สิครับที่น่ากังวลไม่น้อยเลย นั่นก็คือการที่ยังขาดทุนสะสมอยู่ งบดุลก็ยังดูไม่ค่อยแข็งแรง เพราะหนี้สินเยอะมาก อารมณ์เหมือนมีภาระต้องผ่อนจ่ายก้อนโตอยู่ตลอดเวลา แล้วแถมยังมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่ยังสูงอยู่อีกด้วย นอกเหนือจากตัวเลขในงบแล้วเนี่ยมันยังมีความเสี่ยงอื่น ๆ ที่ต้องคอยจับตาดูด้วยนะครับ อย่างแรกเลยคือบริษัทมีประวัติการเพิ่มทุนอยู่เรื่อย ๆ ซึ่งก็อาจจะทำให้มูลค่าหุ้นในมือของผู้ถือหุ้นเดิมลดลงได้ หรือที่เรียกว่าเกิด dilution effect นั่นเอง แล้วก็ยังมีการแข่งขันจากบริษัทใหญ่ ๆ ในตลาดอีก และสุดท้ายความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างอเมริกากับจีนก็อาจจะกระทบกับ supply chain ของบริษัทได้เหมือนกัน แล้วก็มีคำเตือนที่น่าสนใจจากนักวิเคราะห์ของ Barchart ด้วยนะครับ เขาบอกสั้นๆเลยว่า อย่าไล่ตามราคา หรือ don't chase the rally คือเขามองว่าการที่ราคาหุ้นมันพุ่งขึ้นมาขนาดนี้เนี่ย มันไม่ได้สะท้อนปัจจัยพื้นฐานที่แท้จริงของบริษัทเลย ก็ถือเป็นมุมมองจากข้างนอกที่ช่วยเตือนสติได้ดีเหมือนกันครับ เอาล่ะครับ มาถึงบทสรุปกันแล้ว หลังจากที่เราได้เห็นข้อมูลมาทั้งสองด้าน ทั้งด้านที่น่าตื่นเต้น แล้วก็ด้านที่น่ากังวลคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ เรื่องราวของ CETX ทั้งหมดนี้ สรุปแล้วมันคือโอกาสครั้งสำคัญ หรือว่าเป็นแค่กับดักกันแน่ ถ้าจะให้สรุปเรื่องราวทั้งหมดเป็นสเต็ปง่ายๆนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ สเต็ปแรกเลย บริษัทเทคโนโลยีที่กำลังลำบากอยู่ ต้องทำการรวมหุ้นเพื่อรักษาตัวเองไว้ในตลาด สเต็ปที่ 2 อยู่ๆ ก็ประกาศดีลครั้งใหญ่ที่อาจจะพลิกเกมของบริษัทได้เลย สเต็ปที่ 3 นักลงทุนรายย่อยเห็นข่าว ก็แห่กันเข้ามาเก็งกำไร ดันราคาหุ้นให้พุ่งกระฉูด แล้วสเต็ปสุดท้าย ความคาดหวังที่สวยหรูทั้งหมดนั้น ก็ต้องมาเจอกับความจริงที่ว่า เฮ้ย บริษัทยังขาดทุนอยู่เลยนะ แล้วหนี้ก็ยังสูงอยู่ด้วย ดังนั้นข้อสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยก็คือ มูลค่าของหุ้น CETX ที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ย มันถูกขับเคลื่อนด้วยความหวังที่มีต่ออนาคตของบริษัทล้วนๆเลยครับ ไม่ใช่ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในปัจจุบันเลยแม้แต่น้อย และสุดท้ายก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ในตอนนี้ นั่นก็คือ การเข้าซื้อกิจการครั้งสำคัญนี้ จะสามารถพลิกโฉมหน้าของบริษัท CETX ไปได้อย่างที่ทุกคนคาดหวังไว้จริง ๆ หรือเปล่า เรื่องนี้ก็คงมีแต่เวลาเท่านั้นแหละครับ ที่จะให้คำตอบกับเราได้